แน่ แน่นอนนี่คือเรื่องราวที่คุณขอ เสียงประกาศก้องกังวานทั่วสถานี ผู้คนมากมายเดินขวักไขว่ หลวงพ่อนั่งรอรถไฟอย่างสงบ จีวรสีเหลืองสดใสของท่านดูโดดเด่น ท่ามกลางผู้โดยสารที่สวมเสื้อผ้าหลากสี แสงแดดยามบ่ายส่องลอดหน้าต่าง กระทบฝุ่นละอองที่ลอยคว้าง ความเงียบสงบแผ่ซ่านไปทั่วบริเวณที่ท่านนั่ง ทันใดนั้นเองเสียงฝีเท้าหนักๆก็ดังใกล้เข้ามา ตำรวจสองนายเดินตรงมายังท่าน สายตาของพวกเขามุ่งมั่นและจับจ้อง หลวงพ่อรู้สึกถึงความผิดปกติ หัวใจเริ่มเต้นแรงขึ้นเล็กน้อย ตำรวจนายหนึ่งชี้มาที่จีวรของท่าน นั่นมัน เขากล่าวด้วยน้ำเสียงตกใจ นั่นมันจีวรของ อีกนายหนึ่งเสริม ดวงตาทั้งสองคู่เบิกกว้างอย่างไม่เชื่อสายตา ผู้คนเริ่มหันมามองด้วยความสงสัย ความเงียบเข้าปกคลุมทั่วบริเวณอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันอึดอัดและน่ากระวนกระวาย ตำรวจค่อยๆเดินเข้ามาใกล้หลวงพ่อมากขึ้น เหมือนกำลังล้อมท่านเอาไว้ หลวงพ่อมองพวกเขาด้วยความงุนงง ไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมตำรวจถึงต้องเข้ามาล้อมท่านด้วย จีวรของท่านไปเกี่ยวพันกับเรื่องอะไร ความรู้สึกเย็นเยียบแล่นริ้วไปทั่วสันหลัง เหงื่อเริ่มซึมออกมาตามไรผม ท่านพยายามควบคุมสติ แต่ความรู้สึกไม่สบายใจก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ สายตาทุกคู่จับจ้องมาที่ท่านอย่างไม่ละ ราวกับว่าท่านเป็นอาชญากรคนสำคัญ ตำรวจนายหนึ่งเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงจริงจัง ท่านครับจีวรนี้ท่านได้มาจากที่ใด คำถามนั้นราวกับสายฟ้าฟาดลงกลางใจ หลวงพ่อรู้สึกชาไปทั้งตัว เกิดอะไรขึ้นกันแน่ อาตมา หลวงพ่อเริ่มกล่าวด้วยน้ำเสียงสั่นเล็กน้อย พยายามรวบรวมความกล้า เพื่อตอบคำถามที่ไม่คาดคิดนั้น อาตมาบวชมานานหลายปีแล้ว จีวรนี้เป็นของวัด เป็นจีวรที่โยมถวายมา ท่านพยายามอธิบายอย่างใจเย็น แต่สายตาของตำรวจทั้งสองยังคงจับจ้อง ไม่แสดงทีท่าว่าจะคลายความสงสัย วัดใดหรือครับท่าน ตำรวจนายเดิมถามต่อ น้ำเสียงยังคงเข้มงวด วัด หลวงพ่อนิ่งคิดไปชั่วครู่ พยายามนึกชื่อวัดที่ท่านจำได้ วัดป่าธรรมราม ท่านตอบ อยู่ไม่ไกลจากที่นี่เท่าไหร่นัก ตำรวจอีกนายหนึ่งหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมา เริ่มพิมพ์บางอย่างลงไปอย่างรวดเร็ว ความเงียบกลับมาปกคลุมอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันหนักอึ้งจนแทบหายใจไม่ออก หลวงพ่อรู้สึกเหมือนถูกตัดสินไปแล้ว ทั้งๆที่ยังไม่รู้ว่าตนเองทำอะไรผิด ท่านมองไปรอบๆตัว ผู้คนยังคงมองมาด้วยความอยากรู้อยากเห็น บางคนกระซิบกระซาบกันเบาๆ ราวกับกำลังวิพากษ์วิจารณ์ท่าน ความรู้สึกอับอายเริ่มก่อตัวขึ้นในใจ ท่านไม่เคยรู้สึกเช่นนี้มาก่อน ตลอดชีวิตของการเป็นพระภิกษุ ท่านปฏิบัติตามพระธรรมวินัยอย่างเคร่งครัด ไม่เคยทำสิ่งใดให้เสื่อมเสีย และทำไมวันนี้ท่านถึงตกอยู่ในสถานการณ์เช่นนี้ ตำรวจนายที่พิมพ์โทรศัพท์อยู่เงยหน้าขึ้นมา มองหลวงพ่อด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป ท่านครับ เขากล่าวด้วยน้ำเสียงที่อ่อนลงเล็กน้อย เมื่อวานนี้มีข่าวการปล้นร้านเพชร คนร้ายสวมชุดคล้ายจีวรพระ คำพูดนั้นทำให้หลวงพ่อรู้สึกเหมือนถูกฟ้าผ่า ร่างกายชาไปหมด ความกระจ่างเริ่มเข้ามาในความคิด ทำไมตำรวจถึงให้ความสนใจจีวรของท่าน คนร้าย หลวงพ่อทวนคำ สวมชุดคล้ายจีวร ภาพข่าวที่เคยเห็นแวบผ่านเข้ามาในหัว เมื่อไม่นานมานี้มีข่าวการปล้นร้านเพชรใหญ่ คนร้ายสามารถหลบหนีไปได้อย่างลอยนวล ตำรวจกำลังตามจับตัวอย่างสุดความสามารถ แต่ท่านไม่เคยคิดว่าเรื่องนั้นจะมาเกี่ยวข้องกับท่าน ครับท่าน ตำรวจนายเดิมกล่าวเสริม กล้องวงจรปิดจับภาพคนร้ายไว้ได้ ลักษณะรูปร่างและจีวรที่สวมใส่ คล้ายกับของท่านมาก หลวงพ่อรู้สึกตกใจจนพูดไม่ออก ท่านยกมือขึ้นมองจีวรสีเหลืองสดใสของตนเอง ในสายตาของตำรวจและผู้คน จีวรนี้กลับกลายเป็นเครื่องหมายของความน่าสงสัย ไม่ใช่สัญลักษณ์แห่งความสงบและเมตตา ความรู้สึกอึดอัดเริ่มทวีความรุนแรงขึ้น ท่านอยากจะอธิบาย อยากจะบอกว่าท่านไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนั้น แต่คำพูดกลับติดอยู่ในลำคอ ท่านพอจะให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมได้ไหมครับ ตำรวจนายที่ถือโทรศัพท์ถามอย่างสุภาพขึ้น เมื่อวานนี้ท่านอยู่ที่ไหน เมื่อวาน หลวงพ่อนิ่งคิดอีกครั้ง เมื่อวานอาตมาเดินทางมาจากต่างจังหวัด เพื่อมาเยี่ยมโยมที่ป่วยหนัก พักอยู่ที่วัดใกล้ๆกับโรงพยาบาล ท่านพยายามลำดับเหตุการณ์ และให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์แก่ตำรวจ พอจะจำชื่อวัดได้ไหมครับท่าน ตำรวจถามต่อด้วยความอดทน วัดศรีสุวรรณารณาราม หลวงพ่อตอบ อยู่แถวถนน ท่านพยายามนึกชื่อถนน ถนน ความตื่นเต้นทำให้ท่านลืมชื่อถนนไปชั่วขณะ ไม่เป็นไรครับท่าน ตำรวจกล่าว พอจะติดต่อใครที่วัดนั้นได้ไหมครับ เพื่อยืนยันว่าท่านพักอยู่ที่นั่นจริง หลวงพ่อถอนหายใจด้วยความโล่งงอกเล็กน้อย ได้สิอาตมามีเบอร์โทรศัพท์ของเจ้าอาวาส ท่านล้วงมือเข้าไปในย่าม หยิบโทรศัพท์มือถือเก่าๆของท่านออกมา พยายามหารายชื่อเจ้าอาวาส มือของท่านสั่นเล็กน้อยด้วยความประหม่า ในที่สุดก็พบเบอร์โทรศัพท์ ท่านยื่นโทรศัพท์ให้ตำรวจด้วยความหวัง ตำรวจรับโทรศัพท์ไปและเริ่มโทรออก ระหว่างที่รอสาย ความเงียบที่น่าอึดอัดก็กลับมาอีกครั้ง หลวงพ่อรู้สึกเหมือนตกเป็นจำเลย ถูกตัดสินด้วยสายตาของผู้คน ทั้งๆที่ท่านยังไม่ได้รับการพิสูจน์ความบริสุทธิ์ ท่านภาวนาในใจ ขอให้ความจริงปรากฏ ขอให้ทุกอย่างคลี่คลายไปในทางที่ดี ตำรวจคุยโทรศัพท์ด้วยน้ำเสียงสุภาพ สอบถามข้อมูลบางอย่าง สีหน้าของเขาเริ่มผ่อนคลายลงเล็กน้อย หลังจากคุยโทรศัพท์เสร็จ เขาส่งโทรศัพท์คืนให้หลวงพ่อ ท่านครับเจ้าอาวาสวัดศรีสุวรรณารนามยืนยันแล้ว ว่าท่านพักอยู่ที่วัดเมื่อวานนี้จริง คำพูดนั้นราวกับน้ำทิพย์ชโลมใจ ความรู้สึกตึงเครียดค่อยๆคลายลง หลวงพ่อถอนหายใจออกมาอย่างโล่งงอก ขอบคุณครับ ท่านกล่าวด้วยน้ำเสียงอ่อนแรง พวกผมต้องขอโทษท่านด้วยนะครับ ตำรวจนายเดิมกล่าวด้วยความรู้สึกผิด ที่ทำให้ท่านต้องตกใจ พอดีรูปพรรณสันฐานและจีวรของท่าน คล้ายกับคนร้ายมากจริงๆ ไม่เป็นไรโยม หลวงพ่อตอบด้วยความเมตตา อาตมาเข้าใจว่าพวกโยมต้องทำตามหน้าที่ ขอเพียงความจริงปรากฏก็พอ ผู้คนที่มุงดูเหตุการณ์เริ่มทยอยเดินจากไป ความสนใจของพวกเขาเริ่มลดลง เมื่อรู้ว่าไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นอีกต่อไป ตำรวจทั้งสองนายยังคงยืนอยู่กับหลวงพ่อ อย่างไรก็ตามเพื่อความแน่ใจ พวกผมขอตรวจสอบประวัติท่านสักครู่นะครับ ท่านพอจะแสดงบัตรประชาชนได้ไหมครับ หลวงพ่อพยักหน้าและหยิบบัตรประชาชนจากย่าม ส่งให้กับตำรวจ ตำรวจรับบัตรไปตรวจสอบอย่างละเอียด ใช้เวลาไม่นานนัก เขาก็ส่งบัตรคืนให้หลวงพ่อ เรียบร้อยครับท่าน ตำรวจกล่าวด้วยรอยยิ้ม ไม่มีอะไรน่าสงสัย พวกผมต้องขอโทษท่านอีกครั้งนะครับ ที่ทำให้ท่านเสียเวลา ไม่เป็นไรโยม หลวงพ่อกล่าว อาตมาดีใจที่ทุกอย่างคลี่คลายด้วยดี ขอให้พวกโยมจับคนร้ายได้ไวๆนะ ตำรวจทั้งสองนายยกมือไหว้หลวงพ่อ ก่อนจะเดินจากไป หลวงพ่อนั่งลงบนเก้าอี้อีกครั้ง รู้สึกอ่อนเพลียทั้งกายและใจ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อสักครู่ ยังคงวงเวียนอยู่ในความคิด ท่านไม่เคยคิดว่าการเป็นพระภิกษุ จะต้องมาเจอกับเรื่องราวเช่นนี้ แต่ในอีกมุมหนึ่ง ท่านก็เข้าใจการทำงานของตำรวจ พวกเขาต้องสงสัยทุกอย่างที่ดูผิดปกติ เพื่อรักษาความปลอดภัยให้กับประชาชน ท่านมองไปที่จีวรสีเหลืองสดใสของท่านอีกครั้ง แม้ว่าเมื่อครู่มันจะกลายเป็นสัญลักษณ์ของความน่าสงสัย แต่สำหรับท่านแล้ว มันยังคงเป็นเครื่องเตือนใจ ให้ท่านดำรงตนอยู่ในความดี และปฏิบัติตามพระธรรมวินัยต่อไป รถไฟที่ท่านรอค่อยๆเคลื่อนเข้ามาจอดที่ชานชาลา หลวงพ่อลุกขึ้นยืน สะพายย่าม และเดินขึ้นไปบนรถไฟ ท่านหาที่นั่งและนั่งลงอย่างเงียบๆ มองออกไปนอกหน้าต่าง ภาพสถานีรถไฟค่อยๆเลือนหายไป พร้อมกับความทรงจำอันน่าตกใจ ที่เกิดขึ้นเมื่อสักครู่ ท่านหวังว่าเหตุการณ์เช่นนี้ จะไม่เกิดขึ้นกับท่านอีกเลย และขอให้คนร้ายที่ก่อเหตุ ถูกจับกุมได้ในเร็ววัน เพื่อความสงบสุขของสังคมโดยรวม แสงแดดอ่อนๆสาดส่องเข้ามาทางหน้าต่างรถไฟ กระทบใบหน้าอันสงบของหลวงพ่อ ท่านหลับตาลงช้าๆ พยายามทำจิตใจให้สงบ แต่ภาพเหตุการณ์ที่สถานียังคงฉายซ้ำอยู่ในความคิด ความรู้สึกตกใจอับอายและสับสน ยังคงวงเวียนอยู่ภายในจิตใจ ท่านไม่เข้าใจว่าทำไมเรื่องเช่นนี้ถึงเกิดขึ้นกับท่าน ท่านเป็นเพียงพระภิกษุสงฆ์ที่ต้องการเดินทางไปเยี่ยมโยม เหตุใดจีวรที่ท่านสวมใส่มาตลอดชีวิต ถึงกลายเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้คนหวาดระแวงได้ หรือว่าสังคมทุกวันนี้ ตัดสินคนจากภายนอกมากเกินไป มองข้ามจิตใจและการกระทำที่แท้จริง ท่านถอนหายใจออกมาเบาๆ พยายามปล่อยวางความคิดเหล่านั้น และหันมาสนใจสิ่งรอบข้าง ผู้โดยสารคนอื่นๆบนรถไฟ ต่างก็มีท่าทางและเรื่องราวของตนเอง บางคนหลับบางคนอ่านหนังสือ บางคนคุยโทรศัพท์ ทุกคนต่างกำลังเดินทางไปสู่จุดหมายปลายทางที่แตกต่างกัน เช่นเดียวกับท่าน ท่านกำลังเดินทางไปหาโยมที่กำลังป่วยหนัก ความกังวลเกี่ยวกับอาการป่วยของโยม เริ่มกลับเข้ามาในความคิดอีกครั้ง ท่านหวังว่าอาการของโยมจะดีขึ้น และท่านจะสามารถให้กำลังใจโยมได้ รถไฟแล่นไปเรื่อยๆผ่านทุ่งนาสีเขียวขจี และหมู่บ้านเล็กๆที่ตั้งอยู่ริมทางรถไฟ ภาพวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม ช่วยให้จิตใจของท่านสงบลงได้บ้าง ท่านมองดูเด็กน้อยคนหนึ่ง ที่กำลังเล่นซนอยู่กับคุณแม่ รอยยิ้มและเสียงหัวเราะของเด็กน้อย ทำให้ท่านรู้สึกสดชื่นขึ้น ชีวิตก็เป็นเช่นนี้เอง มีทั้งสุขและทุกข์ มีทั้งเรื่องดีและเรื่องร้าย สิ่งที่สำคัญคือการมีสติ และสามารถรับมือกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นได้อย่างเหมาะสม สักพักก็มีหญิงสาวคนหนึ่ง เดินเข้ามานั่งที่นั่งฝั่งตรงข้ามกับท่าน เธอมองท่านด้วยสายตาที่เป็นมิตร และยกมือไหว้ทักทาย สวัสดีค่ะหลวงพ่อ เจริญพร หลวงพ่อตอบรับด้วยรอยยิ้ม หลวงพ่อจะเดินทางไปไหนคะ หญิงสาวถาม อาตมาจะไปเยี่ยมโยมที่โรงพยาบาลในเมือง หลวงพ่อตอบด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล โยมไม่สบายมากหรือคะ หญิงสาวถามด้วยความเป็นห่วง ก็พอสมควร หลวงพ่อตอบ อาตมาเป็นห่วงโยมมาก ขอให้โยมหายป่วยไวๆนะคะหลวงพ่อ หญิงสาวกล่าว ขอบคุณโยม หลวงพ่อตอบ ขอให้โยมมีความสุขความเจริญเช่นกัน ทั้งสองนั่งเงียบกันไปสักครู่ ก่อนที่หญิงสาวจะเริ่มบทสนทนาอีกครั้ง หลวงพ่อคะ เมื่อสักครู่ที่สถานี เกิดอะไรขึ้นหรือคะ โยมเห็นตำรวจมาคุยกับหลวงพ่อด้วย หลวงพ่อมองหน้าหญิงสาวด้วยความลังเล ท่านไม่แน่ใจว่าควรจะเล่าเรื่องนี้ให้เธอฟังหรือไม่ แต่ด้วยท่าทางที่เป็นมิตรและเป็นห่วงของเธอ ท่านจึงตัดสินใจเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้น เมื่อสักครู่ หลวงพ่อเริ่มกล่าว มีข่าวการปล้นร้านเพชร คนร้ายสวมชุดคล้ายจีวรพระ ตำรวจจึงเข้ามาตรวจสอบอาตมา หญิงสาวฟังด้วยความตั้งใจ สีหน้าของเธอแสดงความตกใจและเห็นใจ แย่จังเลยนะคะหลวงพ่อ เธอกล่าว โชคดีที่ทุกอย่างคลี่คลายไปด้วยดี อาตมาก็ตกใจเหมือนกันโยม หลวงพ่อกล่าว ไม่เคยคิดว่าจะเจอเรื่องแบบนี้ หลวงพ่ออย่าคิดมากเลยนะคะ หญิงสาวกล่าว คนร้ายก็คือคนร้าย ไม่ว่าเขาจะแต่งกายอย่างไร คนดีๆอย่างหลวงพ่อไม่มีใครสงสัยหรอกค่ะ คำพูดของหญิงสาวทำให้หลวงพ่อรู้สึกดีขึ้นมาก ท่านยิ้มให้เธอด้วยความขอบคุณ ขอบคุณโยมมากนะ ท่านกล่าว ที่เข้าใจอาตมา ด้วยความเคารพค่ะหลวงพ่อ หญิงสาวตอบ หนูเชื่อว่าความดีจะคุ้มครองหลวงพ่อค่ะ ทั้งสองนั่งคุยกันอีกพักใหญ่ หญิงสาวเล่าเรื่องราวต่างๆในชีวิตของเธอให้หลวงพ่อฟัง ส่วนหลวงพ่อก็ให้คำแนะนำและข้อคิดดีๆแก่เธอ การพูดคุยกับหญิงสาว ช่วยคลายความกังวลและความเครียดของหลวงพ่อได้มาก ท่านรู้สึกเหมือนได้เพื่อนใหม่ ที่มีความเข้าใจและเห็นอกเห็นใจกัน เมื่อรถไฟใกล้จะถึงสถานีปลายทาง หญิงสาวก็ลุกขึ้นเพื่อเตรียมตัวลงจากรถ หลวงพ่อขนูต้องลงที่สถานีหน้าแล้วค่ะ เธอกล่าว เดินทางปลอดภัยนะคะ เจริญพรโยมก็เช่นกัน หลวงพ่อตอบ หญิงสาวยกมือไหว้ลาหลวงพ่อด้วยความเคารพ ก่อนจะเดินลงจากรถไฟไป หลวงพ่อมองตามเธอไปจนลับสายตา ความรู้สึกดีๆยังคงอบอวลอยู่ในใจ แม้ว่าจะมีเหตุการณ์ที่ไม่ดีเกิดขึ้นที่สถานี แต่ท่านก็ได้พบกับความเมตตา และความเข้าใจจากเพื่อนร่วมทาง ชีวิตก็เป็นเช่นนี้ มีทั้งด้านมืดและด้านสว่าง สิ่งสำคัญคือการมองหาแสงสว่าง และยึดมั่นในความดีต่อไป รถไฟค่อยๆจอดสนิทที่สถานีปลายทาง หลวงพ่อลุกขึ้นยืน สะพายย่าม และเดินลงจากรถไฟ ท่านมองไปรอบๆ ผู้คนมากมายกำลังเดินขวักไขว่ เพื่อไปยังจุดหมายปลายทางของตนเอง ท่านสูดลมหายใจเข้าลึกๆ รู้สึกถึงความสดชื่นของอากาศภายนอก ความกังวลเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่ผ่านมา ค่อยๆจางหายไป สิ่งที่ยังคงอยู่ในใจของท่าน คือความตั้งใจที่จะไปเยี่ยมโยมที่กำลังป่วย และให้กำลังใจโยมอย่างสุดความสามารถ ท่านเดินออกจากสถานีรถไฟ และเรียกรถแท็กซี่ บอกจุดหมายปลายทาง คือโรงพยาบาลชื่อดังแห่งหนึ่งในเมือง ระหว่างทางไปโรงพยาบาล หลวงพ่อมองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นชีวิตผู้คนมากมาย ที่กำลังดำเนินไปตามวิถีของตน บางคนเร่งรีบบางคนเดินช้าๆ ทุกคนต่างมีเรื่องราวและความหวัง ที่แตกต่างกันไป ท่านคิดถึงคำพูดของหญิงสาวบนรถไฟ คนร้ายก็คือคนร้ายไม่ว่าเขาจะแต่งกายอย่างไร คนดีๆอย่างหลวงพ่อไม่มีใครสงสัยหรอกค่ะ คำพูดนั้นยังคงก้องอยู่ในหู มันเป็นกำลังใจที่ดีสำหรับท่าน ให้ท่านมั่นใจในการทำความดีต่อไป ไม่ว่าจะมีอุปสรรคใดๆ ในที่สุดรถแท็กซี่ก็มาถึงโรงพยาบาล หลวงพ่อจ่ายค่าโดยสาร และเดินเข้าไปในโรงพยาบาล ท่านสอบถามประชาสัมพันธ์ ถึงห้องพักของโยม และเดินตรงไปยังห้องนั้น เมื่อไปถึงหน้าห้อง ท่านสูดลมหายใจเข้าลึกๆอีกครั้ง และเคาะประตูเบาๆ ประตูเปิดออก ปรากฏร่างของหญิงชราคนหนึ่ง นอนอยู่บนเตียงผู้ป่วย ใบหน้าของเธอซีดเซียว แต่เมื่อเห็นหลวงพ่อ ดวงตาของเธอก็เป็นประกายขึ้นทันที หลวงพ่อ เธอเรียกชื่อท่านด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา โยม หลวงพ่อขานรับ และเดินเข้าไปใกล้เตียงด้วยความห่วงใย ท่านนั่งลงข้างเตียง และจับมือของโยมเอาไว้เบาๆหลวงพ่อมาแล้วท่านกล่าวด้วยรอยยิ้ม โยมสบายดีขึ้นไหม โยมพยายามยิ้มตอบ แม้ว่าริมฝีปากจะสั่นเล็กน้อย ดีขึ้นมากแล้วค่ะหลวงพ่อเธอกล่าว ดีใจที่หลวงพ่อมาเยี่ยม หลวงพ่อมองโยมด้วยความเมตตา ความกังวลทั้งหมดที่ท่านเคยมี หายไปจนหมดสิ้น สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับท่านในตอนนี้ คือการได้อยู่เคียงข้างโยม และให้กำลังใจโยม ให้สามารถต่อสู้กับความเจ็บป่วยต่อไปได้ เหตุการณ์ที่สถานีรถไฟ กลายเป็นเพียงเรื่องเล็กน้อย เมื่อเทียบกับความรักและความผูกพัน ที่ท่านมีต่อโยมผู้เป็นที่รัก ท่านรู้ว่าชีวิตคือการเดินทาง ที่มีทั้งเรื่องดีและเรื่องร้าย สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการเรียนรู้จากทุกประสบการณ์ และก้าวเดินต่อไปด้วยจิตใจที่เข้มแข็งและเมตตา และท่านจะยังคงสวมใส่จีวรสีเหลืองสดใสนี้ต่อไป ด้วยความภาคภูมิใจ ในความเป็นพระภิกษุสงฆ์ ผู้ปฏิบัติตามพระธรรมวินัย และพร้อมที่จะช่วยเหลือผู้อื่นเสมอ ไม่ว่าจะมีอุปสรรคใดๆก็ตาม แสงตะวันเริ่มคล้อยต่ำ สาดส่องสีทองอร่ามไปทั่วห้องผู้ป่วย หลวงพ่อสวดมนต์ด้วยเสียงอันนุ่มนวล บทสวดแผ่วเบา คล้ายสายลมที่พัดผ่าน โยมนอนฟังอย่างสงบ สีหน้าของเธอดูดีขึ้นเล็กน้อย ความกังวลในดวงตาของหลวงพ่อค่อยๆจางหายไป ท่านใช้เวลาอยู่กับโยมนานพอสมควร พูดคุยให้กำลังใจ และรับฟังความทุกข์ของเธอ จนกระทั่งถึงเวลาที่ท่านต้องเดินทางกลับ อาตมาต้องขอลาโยมก่อนนะท่านกล่าวด้วยความอาทร พักผ่อนให้มากๆดูแลสุขภาพด้วย โยมพยักหน้าช้าๆยกมือไหว้ลาหลวงพ่อด้วยความเคารพ ขอบคุณหลวงพ่อมากนะคะเธอกล่าว ที่มาเยี่ยมและให้กำลังใจ หลวงพ่อลุกขึ้นยืน มองโยมด้วยความเมตตาเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนจะเดินออกจากห้องผู้ป่วย เมื่อออกมาจากโรงพยาบาล ความมืดก็เริ่มปกคลุมทั่วท้องฟ้า แสงไฟจากอาคารสูงต่างๆส่องสว่าง ทอดยาวไปตามท้องถนน หลวงพ่อเดินไปตามทางเท้าอย่างช้าๆทบทวนเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวันนี้ ตั้งแต่เช้าจรดเย็น มีทั้งความตื่นตระหนกความเข้าใจ และความเมตตา เหตุการณ์ที่สถานีรถไฟ สอนให้ท่านได้เห็นสัจธรรม ว่ารูปลักษณ์ภายนอกนั้น ไม่ได้บ่งบอกทุกสิ่งทุกอย่าง การตัดสินคนจากเพียงภาพที่เห็น อาจนำไปสู่ความเข้าใจผิดได้ การได้พูดคุยกับหญิงสาวบนรถไฟ ทำให้ท่านรู้สึกถึงน้ำใจ และความเอื้อเฟื้อเพื่อเผื่อ ที่ยังมีอยู่ในสังคม และการได้มาเยี่ยมโยมที่โรงพยาบาล ก็ทำให้ท่านตระหนักถึงความสำคัญของความรัก และความผูกพันในครอบครัว ทุกๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้ ล้วนเป็นบทเรียนที่มีค่า ที่ท่านจะจดจำไปตลอดชีวิต ท่านเดินมาถึงป้ายรถประจำทาง นั่งรอรถโดยสารที่จะพาท่านกลับวัด มองขึ้นไปยังท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาว แสงดาวระยิบระยับ คล้ายดวงตาที่กำลังเฝ้ามองท่านอยู่ ในใจของท่านเต็มไปด้วยความสงบ และความอิ่มเอม ท่านไม่ได้รู้สึกโกรธเคืองตำรวจ ที่สงสัยในตัวท่าน เพราะท่านเข้าใจว่าพวกเขาทำตามหน้าที่ ท่านไม่ได้รู้สึกเสียใจ ที่ถูกผู้คนมองด้วยความสงสัย เพราะท่านรู้ว่าความจริงจะปรากฏในที่สุด สิ่งที่ท่านรู้สึกคือความขอบคุณ ขอบคุณสำหรับทุกๆ ประสบการณ์ ที่เข้ามาในชีวิตของท่าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องร้าย เพราะทุกสิ่งล้วนเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทาง ของการเรียนรู้ และการเติบโตทางจิตวิญญาณ รถประจำทางค่อยๆเคลื่อนเข้ามาจอด หลวงพ่อลุกขึ้น ก้าวขึ้นไปบนรถ และหาที่นั่ง รถเคลื่อนตัวออกจากป้าย พาหลวงพ่อกลับสู่วัดอันเงียบสงบ ทิ้งไว้เบื้องหลัง ซึ่งความวุ่นวายของเมืองใหญ่ และความทรงจำอันหลากหลาย ของวันที่แสนพิเศษอีกวันหนึ่ง เมื่อรถมาถึงหน้าวัด หลวงพ่อลงจากรถ และเดินเข้าไปภายในวัด ความเงียบสงบของวัด โอบล้อมท่านเอาไว้ ท่านเดินไปยังกุฏิ เปิดประตูเข้าไป และนั่งลงบนอาสนะ หลับตาลงช้าๆ ปล่อยใจให้ว่างเปล่า ความสงบภายใน ค่อยๆก่อตัวขึ้น แทนที่ความวุ่นวายในจิตใจ วันนี้เป็นอีกวันที่ท่านได้เรียนรู้ และเติบโตขึ้น และท่านจะยังคงดำเนินชีวิตต่อไป บนเส้นทางแห่งธรรมะ ด้วยความศรัทธา และความเมตตา ตลอดไป